จากพื้นที่เลย เพราะกลัวว่าญาติเขาจะทนไม่ไหวแล้วทำร้ายลงไม้ลงมือกับนายรังสรรค์คนก่อเหตุนะฮะนี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างของทางด้านคนตายนะฮะก็คือคุณสมฤดีไ
ค่ะ
จะเข้าไปทำอะไรเหมียว
ปชันสูตรต่อที่โรงพยาบาล
กล่องก็ไม่ได้ใหญ่
ถามว่าเอาจริงคือคู่นี้ทะเลาะเบาะแว้งกันมาตลอดจริงหรือไม่ เราได้คุยกับแม่คนก่อเหตุแม่ของรังสรรค์นะฮะบอกทั้งคู่อยู่ด้วยกัน2คนบ้านหลังนี้นี่แหละ แล้ว
จะเข้าไปทำอะไร
เวลาเมาก็ทะเลาะมีปากเสียงกันประจำต้องแจ้งตำรวจชุมชนมาระงับเหตุบ่อยๆ
เข้าไปทำอะไร ฮะ
แต่ก็ไม่ถึงขนาดลงไม้ลงมือแล้วทำให้ตายกันได้ขนาดนี้
เออ เข้าไปทำอะไรในกล่องอ่ะ
ตอนนี้ตำรวจนะฮะคุณผู้ชมครับแจ้งข้อหารังสรรค์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เสียชีวิตทำแผนเสร็จปั๊บส่งตัวไปโรงพัก
เข้าไปทำอะไร ทำไม อยากมีกล่องนอนเด้อ
คุมตัวแล้วเช้าวันนี้จะไปฝากขังต่อศาลต่อนะฮะดำเนินคดีทันทีนะฮะถือว่าเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัวอีกแล้วนะฮะ
ค่ะ
เข้าไปทำอะไร
โอ้ค่อนข้างน่าสลดใจนะผัวเมียนั่งกินข้าวดื่มสุราด้วยกันสุดท้ายทะเลาะเบาะแว้งหึงหวงฆ่ากันตายอัน
ครับ